สวัสดียามเช้านะครับสำหรับท่านผู้ชมชาวสวนยุคใหม่ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็มาพบกับน็อตก้าเกษตรวัยรุ่นนะครับผมนี่จะพาให้มาเบิ่งอันนี้นะครับพี่น้อง ต่อนะครับ นี่นะครับผม เนี่ยที่จะเอามาโชว์มื้อนี้ก็เป็น กล้วยนะครับ กล้วยตรงนี้ออกหวีแล้วนะครับ พี่น้องครับ ผมปลูกแค่ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ ออกหวีแล้วนะครับ แล้วก็มื้อนี้ผมก็เลยจะมาเว้าสู่ฟังว่า เฮ็ดจังไดนะครับ ปลูกกล้วยให้เขาออก เครือไวๆแบบนี้มีเทคนิคจังไดนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาบอกสู่ฟังครับพี่น้อง นะครับผม กล้วยแท่งเครือนะครับ ปลูกแค่2 เดือนกว่าๆนะครับ ผมแท่งเครือได้เริ่มจะได้กินหมากแล้วนะครับ วิธีการเทคนิคนี่ก็คือว่า ต้นพันธุ์นะครับ อยู่ที่ต้นพันธุ์นะครับผมต้นพันธุ์นี่ถ้าต้นพันธุ์ที่มีอายุ8 ถึง 9 เดือนนะครับ เฮาเอามาปลูก ภายใน2 ถึง 3 เดือน เขาจะแท่งเครือให้เฮากินหมากนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ผลผลิตจากกล้วยเร็วๆนี่ ผมแนะนำให้เอาต้นพันธุ์ประมาณ ถ้าอยากให้ดีประมาณ5 เดือนถึง7 เดือนนะครับต้นพันธุ์นี่จะพอดีเลยนะครับ จะต้นสูงๆใหญ่ๆนี่นะจะพอดีนะครับ ได้ต้นพันธุ์มากก็ตัดนะครับ พี่น้องตัดเครื่องปั๊บพอตัดเครื่องแล้ว ให้เขาแท่งออกมาใหม่นะครับ เป็นหยังคือตัดเครื่องนะครับ เพราะว่าถ้าหากบ่ตัดผมสังเกตเบิ่งแล้วนะครับ หลายรอบแล้วในการปลูกกล้วยนะครับ ต้นที่บ่ถูกตัดนะครับ ผมเขาจะยืนต้นไป แป๊บหนึ่งนะครับ ดีว่าดีใบเขาอาจจะเหี่ยวแล้วก็ไหม้ลงไปได้นะครับ มันนี่เขานั่นแตกยอดนะพี่น้องเขานั่นแท่งออกมานะครับ ผมก็เลยแนะนำให้ตัดนะครับเพราะเขาตัดบ่เกิน7 มือครับ เขาจะแท่งขึ้นมาสูงประมาณศอกนะครับ อันนี้ตัดปุ๊บเขาก็แท่งออกเลยนะครับแต่ถ้าบ่ตัดนะครับ ใบคายน้ำนะครับ แล้วก็ต้นก็จะยืนต้นไปในพักหนึ่งนะครับ แล้วก็จะแตกยอดนี่ใช้เวลาโดนนะครับ อันนี้คือการตัดจะดีกว่านะครับ แล้วก็ การที่จะให้ต้นกล้วยนี่ อันนี้คือผมบ่ได้บำรุงเขานะครับ เขาก็เลย บ่งามปานใดนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ผม นะครับผมบัดที่นี้ เราก็จะเบิ่งหนอนะครับ ว่าหนอถ้าอันนี้ที่เห็นมันเป็นต้นเดียวนี่นะครับ เพราะว่า ผมสับหนอเขาออกไปปลูกไปแยกปลูกอีกนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เงานี่มีหนอเดียวนะครับ มันก็เลยออกหนอเดียวจังซี่นะครับ มันก็เลยออก อันนี้ไว้นะครับ ผมแล้วก็ผมบ่ได้บำรุงนะครับ ปลูกแล้วก็น้ำก็บ่ได้หดนะครับ อยู่ในโซนนี้ผมบ่ได้มาหดน้ำนะครับ พี่น้องครับ ปลูกทิมแล้วพอเขาติดแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ มันก็เลยบ่งามเท่าที่ควรนะครับ ถ้าหากว่าเอาปุ๋ยมาใส่มันก็จะดีนะครับ ที่อยากให้เลือกต้นพันธุ์ประมาณ7 เดือนเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งว่าต้นประมาณใดนะครับ ที่อยากให้เลือกต้นพันธุ์ประมาณ7 เดือนนี่ก็เพราะว่าเวลาที่เรามาปลูกนี่ ให้เขาใช้เวลาประมาณ1 ถึง 2 เดือนนะครับ ในการเดินของรากในการติดดีๆนะครับ ในการเฮ็ดให้ต้นแข็งแรงนะครับ จังจะเริ่มออกหมาก อันนี้ก็คือมันจะดีกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ผมเอาต้นพันธุ์แก่โพดนะครับ ประมาณ 8 เดือนนะครับ ต้นพันธุ์ต้นนี้ที่ผมเอามาปลูกนะครับ มันก็ออกเครือเร็วก็จริงนะครับ แต่ว่าต้นเขาก็อาจจะบ่ทันได้สมบูรณ์ดีนะครับ เพราะว่ามันแค่ระยะเวลาสั้นๆนะครับ แล้วก็ออกเครือแล้วนะครับผม แต่ว่าอันนี้เอามาแชร์นะครับ ว่าถ้าผู้ใดอยากปลูกกล้วยแล้วก็ได้ผลผลิตไวๆนี่เฮ็ดจั่งใดนะครับ เดี๋ยวอันนี้บัดนี้ผมพาไปเบิ่งต้นพันธุ์กันนะครับ ว่าต้นจั่งใดส่ำใดมันได้กินหมากไวนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันแทงเครือครับ กล้วยแทงเครือมันขุดยังบ่ทันได้ได้ครับ ถ้าเฮาขุดกล้วยมันจะได้รับความเสียหายนะครับ นี่ครับ ใส่อะไรพี่น้อง โอ้ บ่มีครับ มีแต่ต้นบักใหญ่เลยนะครับ นี่ถ้าได้ต้นจังซี่ก็จะดีไปอีกนะครับ ไอ้ยังบ่ดีนะครับ พี่น้อง ต้นสูงก็ให้สูงประมาณ มันความสูงนี่มันบ่ตายตัวไหมครับพี่น้อง เราต้องเลือกที่อยู่อายุนะครับ ความสูงนี่มันจะอยู่ที่สภาพแวดล้อมนะครับ กล้วยบางต้นก็สูง บางต้นก็ต่ำนะครับผม นี่นะครับ เราเอาอายุประมาณ 8 เดือนนะครับผม ประมาณ 8 เดือน จังซี่ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันจะยากในเรื่องของการขุดนะครับ มันก็จะขุดยากแล้วก็ต้นใหญ่พร้อมนะครับ ให้เอาเว้าง่ายๆกันน้อยกว่านี้นะพี่น้อง อันนี้นี่เขาก็จะประมาณ 9 เดือน 10 เดือนแล้วนะครับ ผมคิดว่านะครับ ต้นนี้นะครับ เพราะว่าเขาต้นใหญ่นะครับ ถ้าหากว่าเฮาจะเอาไปขุดไปปลูกมันก็ได้นะครับ แต่ว่ามันบ่เคยมีผู้ใดเฮ็ดจักเทื่อนะครับ เอาต้นใหญ่ปานนี้นะครับผม นี่นะครับ ผิดพลาดนะครับ ว่าจะพามาเบิ่งต้นนะครับผม ถ้าเอาต้นแบบนี้ไปปลูกนี่กำลังพอดีเลยนะครับ นี่ครับ นี่แบบนี้กำลังพอดี แต่ว่าถ้าหากว่าอยากได้ผลผลิตเร็วก็เอาต้นใหญ่ๆแน่นะครับ มื้อนี้ก็พาเอามาบอกสู่ฟังนะครับ ว่าผมปลูกกล้วย 2 เดือนก็ได้กินหมากนะครับ ว่ามันเป็นอีหยัง แล้วเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิได้เร็วคือกัน คือแบบนี้นะครับผม ก็มาบอกสู่ฟังนะครับ นะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมมาจนถึงช่วงท้ายของคลิปนะครับ ไปพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ